สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ครับมาอยู่ก็มาอยู่กับผมนะครับเป็น PE นะฮะ อ่าวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่าสอนโหลดเกมครับ Gangstar New Orleans นะก็ในเกมนี้นะฮะ ก็นะครับเป็นเกมใหม่ของค่ายเกมลอฟนะฮะ ก็นะครับมันยังไม่เปิดตัวในไทยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ นะฮะ วันนี้นะผมก็จะมาสอนโหลดก่อนนะครับส่วนใครที่อยากใจร้อนนะครับ อยากเล่นมากเลยผมก็จะมาสอนโหลดนะครับ ตอนนี้เลยนะฮะ นะครับแต่ก็เอออย่างหนึ่งนะครับผมเกือบลืมไปนะฮะ ในการจะเล่นได้นะครับ คุณต้องมี วี พี เอ็น นะฮะ นะตัวนี้นะฮะตัวไหนก็ได้แล้วแต่คุณนะฮะที่มีประเทศอ่า ฟิลิปปินส์นะครับต้องเชื่อมต่อ วี พี เอ็น ของฟิลิปปินส์ก่อนนะฮะ นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ description เลยนะครับ apk กับ obb นะฮะ นะครับขั้นแรกเลยนะครับก็ต้องคุณต้องมาเปิดนะครับสมมติว่าคุณใช้แอปนี้ใช่ไหมคุณก็กดเปิดไปเลยครับ นะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้คุณนะครับไปค้นหาประเทศฟิลิปปินส์นะครับ นี่เลยนะครับก็กดเข้าไปนะฮะ แล้วมากดกดไปปุ๊บก็จะรอสักครู่นะครับ เพื่อเชื่อมต่อ วี พี เอ็น นะฮะ จะถามว่าเฮ้ยพี่มันเชื่อมต่อ วี พี เอ็น แล้วมันเล่นได้ไหมก็ไม่ได้ เพราะมันยังไม่เปิดตัวในไทยนะครับนะฮะ ก็นะครับเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็จะมาลงเกมมาเลยนะครับแอปนี้แตกไฟล์คือแอปนี้นะฮะกดเข้าไปเลยนะครับสีเขียวนี้นะฮะ ก็ไปหากะก็ไปหาเกมคุณนะครับ นะ ก็กดที่เข้าไปนะฮะแล้วก็กดแอปแตกเคลียร์นะครับก็อย่าพักคลิปเหมือนเดิมนะฮะ ได้ละ ก็นะครับนะฮะเมื่อคุณแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับก็ให้คุณนะครับทำการย้ายไฟล์ตัวนี้นะฮะ ก็กดตัด copy นะครับแล้วก็คุณกดตัดไปเลยนะผมก็บอกเลยกดตัดไปเลยนะครับ <coughs> ก็ให้คุณนะครับไปบนเครื่องของคุณนะฮะแล้วก็ไปตรง Android แล้วก็ไปตรง obb แล้วก็กดวางนะครับ แล้วก็ รอ ครับ นะฮะเมื่อคุณนะครับ ย้ายไฟล์เสร็จแล้วนะครับก็ให้คุณนะครับทำการติดตั้งตัว apk ไปเลยนะครับ <coughs> ก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ กดทำการติดตั้งไปแล้วกดติดตั้ง นะครับก็เกมนี้นะครับในเรื่องของภาพนะครับ ก็เป็นภาพแบบ ก็สวยนะครับเป็นเป็นภาพแบบการ์ตูนนะฮะแบบอนิเมะไม่ใช่อนิเมะคนละอันละมันเป็นภาพแบบการ์ตูนนะครับแบบ เขาจะเน้นไปทางการ์ตูนหรือเปล่าอันนี้มันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าภาพเป็นแบบคล้ายๆการ์ตูนนะที่ผมดูมานะครับ นะฮะ อ่าฮะ Gangstar New Orleans ก็นะครับพื้นที่นะฮะก็เจ็ดร้อย เอ็ม บี นะครับ ดาวน์โหล อ่าการกดเสร็จแล้วนะครับ คุณต้องตรวจสอบก่อนนะว่าคุณเชื่อมต่อ วี พี เอ็น อยู่ไหมตรงนี้นะฮะมันตรวจสอบ ครับ กดเปิดไปเลยนะครับ นะฮะแล้วก็รอไปสักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูสักนิดเดียว <coughs> อ๋อนะครับก็เกมนี้เป็นตัวเกมที่เป็นภาษาไทยด้วยนะครับวันนี้มากเลยนะฮะตัวมือนะ นี่นะฮะ ก็นะครับกำลังกำลังจ้างสมาชิก อ่าแล้วก็รอไปสักครู่หนึ่งนะครับ นะฮะรอไปรอไปรอไป gangstar new orleans นะฮะ รอไปสักครู่หนึ่ง นะฮะ ตอนนี้กำลังโหลดหน้าเกมอยู่นะครับใจเย็นก็ใจเย็น นี่ก็คือวันบางของทางกฎหมายก็กดยอมรับไปเลยนะจะไปหาอ่านนะฮะมันไม่ดีต่อสุขภาพแล้วก็สายตาคุณนะ อ่า นะครับ กำลังเชื่อมต่อนะครับกำลังติดขึ้นบนอ่าติดขึ้นบนเลย กำลังพิจารณาแผนการ แปดสิบห้าทับหนึ่งร้อย นะฮะก็เป็นการโหลดเว็บเอ้ยไม่ใช่โหลดเว็บอ่ะโหลดเกมนั่นแหละนะฮะรอสักครู่นึง นะครับใจเย็นครับใจเย็น นะฮะ ก็เกมนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันจะมีแก๊งเหมือนกับเกม Gangstar อ่า เวกัสหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะฮะ อ่า นี่ครับใจเย็นใจเย็น เราสักครู่นึงนะรอกับหน้าอันดำมืดของหน้าจอนะครับ รอไปครับรอไปรอสักครู่หนึ่งนะฮะ อือฮึอย่านานนะครับกูขี้เกียจรอ นะฮะไม่ดับไปยังยังไม่ดับเว้ย รอครับรอรอรอครับรอ ใจเย็นครับใจเย็น เฮ้ยใจเย็นเลย ขอเสียงขึ้นก่อน ไม่ทำไมมันโหลดนานจังเลยวะ อ่าเสียงมาละ นะครับอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะเพราะว่าผมใช้หูฟังอยู่นะครับเปลี่ยนอะไรไม่รู้นะครับแอปนี้ ก็นี่ครับผมก็ได้เล่นไปแล้วนะครับสักนิดนึง ผมก็ได้เล่นไปแล้วล่ะนะครับนี่เลย ก็ดังภาพเลยครับภาพก็แบบ อือฮึ คล้ายๆการ์ตูนเลยนะครับ นะฮะ อ่ามีซับไทยด้วยนะฮะดีเป็นเป็นเกมเราเป็นค่ายเกมที่ดีมากเลยนะครับเพราะมันเป็นเกมภาษาไทยนะฮะแค่บางเกมนะครับไม่ใช่ทุกเกม นะมีซับไปอ่านแล้วก็ดีมากเลยนะครับนะอาจจะแหลกอาจจะหน่วงหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเครื่องผมมันไม่แรงนะครับเครื่องผม นะฮะ เครื่องผมมันสเปคต่ำนะฮะสเปคไม่สูงนะฮะ ก็ต้องทำใจด้วยนะครับ cutscene ไม่ได้นะข้ามไม่ได้ skip ไม่ได้ นะขอลดเสียงแป๊บนึงนะโดดออกจากรถ นะฮะ อันนี้นายเพิ่งมาใหม่เพราะงั้นจะอธิบายให้ฟัง โหลเล็กๆนี่ เขียนอ่านไม่อ่านหรอก นะครับก็กันนะครับเกมนี้นะครับนะฮะก็คล้ายๆ Gangstar นะฮะเอาเกมกันก็สามารถอ่าหลบข้างกำแพงได้นะครับแล้วก็สามารถ stealth ข้างหลังได้ด้วยนะฮะหรือว่าข้างหน้าก็ได้ทุกคนนะนะนี่จับฮะอ่าคอเขาเรียกในท่าท่ามือปั้งเขาเรียกท่าอะไรวะ แล้วก็จะไป stealth ข้างหน้าก็ได้นะเดี๋ยวไป stealth กันสักสักครู่นึง ด้านด้านหน้าด้านหน้า อ้าวด้านหลังเฉย เดี๋ยวเขาตีเขาเล่นกันสักข่าวสักข่าว นะครับก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับส่วนลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้ description เลยนะครับทั้งแอป วี พี เอ็น แล้วก็ ผมผมผมเชื่อมผมสอนเชื่อมต่อ วี พี เอ็น หรือยังครับ เอ่อ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ นะครับ นะ ก่อนนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาตัวกันไปก่อนนะครับ นั่นนะครับในการก็แอปนี้นะครับเป็นแอปที่สำหรับเชื่อมต่อ วี พี เอ็น นะฮะอ่าก็บอกไปแล้วมั้งก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งลาไปก่อน ก็ช่วยนะครับช่วยกดไลค์แล้วก็แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับกดเยอะๆนะฮะกดไลค์ด้วยนะครับ นะก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ